สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยว เพิ่นได้สิได้เพิ่นสิได้ออกแล้วเพิ่นดีใจแฮง หันหน้าหันหลังงวงง่างงวงง่างงวงง่างอยู่ แน่แน่แน่ เรียบร้อยแล้วเด้ ขาดอันนึงอันหักครึ่งเลย เมื่อวานก็ดึงไอ้ดึงขาด ดึงขาดยางไป ไป ไปหักนี่ดึงขาดตัวนี้ไปหักนี่ สุดยอดเลย หันอันไหนก็เอาอันนั้น หยุด พูดเอาไปเดี๋ยวกู อยากออกครับอยากออก ผมรอมาโดนแล้วครับผม รอนานแล้วครับผมละรอนานแล้วจะออกจะออกครับ หุนหวยหุนหวยแล้ว หมอลำหุนหวยโอ้โอ้แม่งเขาหู โอ้ ไปจัดการไปไปจัดการแล้ว เดี๋ยวก็ได้ออก นั่นนั่น แฮะแฮะแฮะ ใส่ละคนงามไปอยู่ใส่อีกคนงาม ผมอยากออกกับผมอยากออก เนาะเพิ่นเคยได้ออกเนาะฮอดเวลาเพิ่นก็อยากออกโลด เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวอยู่ซื่อๆแหน่ ผาดมาโลดเอิ้นนั่นมันอยู่เองดอก อืม จักบาทแหน่ จักบาทแหน่จักบาทแหน่ นั่นนั่น เฮาเฮาเฮา เย้ หืมแน่แน่สิมาอย่างทางนี้แน่แน่เป่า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  กินน้ำไปกินน้ำ ไปไปไป เออ เออ จักอีหยังมุนอุ้ยปุ้ย อืม เออ เออ ที่นี่เห็นเห็นบอกน้ำเห็นอีหยังนี่มักแห้งเนี่ยเอาเอาเอาแม่เพิ่นเอา เอาจักบาทจักบาทจักบาทแน่จักบาทแน่ โบกโบกโบก เออ นี่ ลูกพ่อแม่สั่งสอน เนี่ยหัวบ้าบัดนี้เฮาเฮาเฮาบอกว่าเฮาเฮาเฮา อืม โอ้ สิฟ้าวไปใส่ สิฟ้าวไปใส่ลูกพี่ นิ่งนิ่งนิ่ง บ่ฟ้าวไปใส่ดอกครับเพิ่นว่า ผมบ่ฟ้าวไปใส่ดอกครับ ผมสิมาขายของโอ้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  มาพี่มาพี่เร็วๆมาพี่เร็วๆ อืม หยุด หยุด ไปใส่บาทนี่ ถอยมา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  มาครับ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 มาครับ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  เออ เร็วเป่าเร็วเร็ว เร็วเป่าเร็วเร็ว เร็วเป่าเร็วเร็วเอิ้นเออเอิ้น เบิ่งถั่วเบิ่งถั่วเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเบิ่งเพิ่นเฮ็ดลีลาของเพิ่น เออมิ่งถอยถอยมาพี่เอาเออเอานี่นี่นี่นมนมนม ถึกตัวถึกตัว <laughs> เดี๋ยวใจเย็นลูกพี่ใจเย็น ใจเย็น หูบอใจเย็นเย็น <laughs> เออ ยกยก อี ไอแสบ แสบคักแสบแน่ครับแสบคักแสบแน่ อุ้ย อืม เจ้าแสบ เจ้าป่วน นี่เรียบร้อย เรียบร้อย เห็นบ่ อะตุ้ยนุ้ย ตุ่มตุตุ่มตุ้ยเห็นเห็นบ่ อี เออ เสร็จบาดนี้เสร็จ บ่แม่นมันสิเล่นตมสิเป่าบัดนี้ เป็นหลุมอีก ดึงเข้าไปอีกแหน่เป็นหยัง พู้นเป่า จัดการแล้วเป่า จัดการแล้ว
มามามาเข้ามาเข้ามา
เอากล้วยมาล่อแหน่เป็นหยัง
ถอยมา
ถอยลูกถอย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  โอ้
มา
ถอย เออนั่น อืมอืมดึงมาดึงมา เออนั่น เฮ้ โอ้ โอ้ ได้ยินเสียงรถ มาแล้ว โอ้ไปส่งของอยู่โรงเกลือได้นี่เนาะ เออ พูนรถโรงเกลือมาแล้วแม่แม่เอ้ย ไอ้แสบมันได้ยินเสียงรถแต่แม่สิยังบ่ฮู้เลยว่าเสียงรถพ่อใหญ่พริก เออเอาเรียบร้อยบัดนี้ อืม ก็ขอขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ จบขอจบคลิปเนาะค่ะเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ